หลังจากที่เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับในศึก Legend of ราชดำเนิน ทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยวัย สี่สิบเอ็ด ปี ก็สามารถเอาชนะนายเนสไอมานนักชกจากสเปนไปได้อย่างสำเร็จนะครับโดยที่ไม่ค้านสายตาผู้ชมเลย ซึ่งนอกจากฝีมือด้านการชกมวยแล้ว ทางด้านคุณบัวขาวก็มีดีกรีเป็นถึงยูทูบเบอร์สายฮาอีกด้วย โดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยคลิปทางช่อง YouTube บัวขาวบัญชาเมฆเปิดบ้าน หนึ่งร้อย ล้านที่จังหวัดสุรินทร์ให้เห็นกันอย่างชัดๆบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน ซึ่งบอกเลยว่าข้างในนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขนาดโถส้วมยังเป็นทองคำเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับนักชกและยูทูบเบอร์สายฮาอย่างบัวขาวบัญชาเมฆก็ได้ออกมาเผยคลิปชื่อว่า เปิดบ้านบัวขาวที่สุรินทร์ หนึ่งร้อย ล้านบาทกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ใช้เวลาสร้าง เก้า ปี ทางช่อง YouTube บัวขาวบัญชาเมฆ ซึ่งเจ้าตัวนั้นนะครับก็ได้พามาทัวร์บ้านที่บ้านสองหนองอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านในวัยเด็กที่เป็นบ้านของพ่อแม่ โดยเจ้าตัวนั้นก็ได้บอกว่าตอนเป็นแชมป์ เค วัน ได้เงินมาก็นำมาบูรณะบ้านหลังนี้ให้พ่อแม่อีกด้วย นอกจากนี้นะครับคุณบัวขาวก็ยังได้พาไปดูอาณาจักรที่นาสุดอลังการ ซึ่งเจ้าตัวนั้นบอกว่าตนนั้นซื้อมาเล่นๆ แต่ก็มี plan ที่จะเพิ่มมูลค่า โดยอาจจะทำพูลวิลล่า ทำแพ เอาเจ็ตสกีมาเล่น แต่คุณบัวขาวก็ยังพูดติดตลกด้วยว่า ตอนนั้นตั้งงบประมาณไว้ สองร้อย ล้าน แต่ตอนนี้กระเป๋ามีอยู่แค่ สี่ บาทเท่านั้นเอง และในส่วนบ้านของคุณบัวขาวนะครับ ความคืบหน้าในการสร้างก็ไปในระดับหนึ่งแล้ว โดยปีนี้ตั้งใจจะสร้างให้เสร็จ เพราะสร้างมานานกว่า เก้า ปีแล้ว อยากจะให้เสร็จ เก้า ปี เก้า เดือน นอกจากนี้นะครับ คุณบัวขาวก็ยังได้เผยอีกว่า ตนเป็นคนชอบต้นไม้มาก เตรียมปลูกไว้เต็มหน้าบ้าน มีทั้งต้นมะขาม ต้นละ สามแสนห้าหมื่น ต้นไทรขนุน ต้นมั่งมี คิดว่าจะทำสวนหน้าบ้าน พร้อมทั้งพาชมตัวบ้านที่เป็นบ้านเรือนไม้ เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบไม้มาก แถมมีบันไดที่เป็นไม้ ซึ่งราคาสูงกว่า สองแสนห้าหมื่น เลยทีเดียว พร้อมทั้งเผยถึงความฝันว่า ตนเห็นหลวงพ่อเกจิมาขออยู่ในบ้านด้วย เลยได้ทำห้องกระจกไว้ให้ หลังจากนี้นะครับ คุณบัวขาวก็ยังได้พาชมห้องน้ำด้านล่าง ซึ่งบอกเลยว่าข้างในนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดยเผยให้เห็นโถส้วมทองคำสุดหรูหราและอลังการ ก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยว่า ตนเก็บหอมรอมริบกว่าจะสร้างมาได้ เหลือเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจะแล้วเสร็จ